โอเค ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมคนเดิมนะครับ ผมก็ได้ขออภัยด้วยนะครับ ที่ผมหายไปนาน ผมมีธุระเล็กน้อยนะครับ ที่ผมต้องทำนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ พอผมคิดไปคิดมาแล้วมาทำคลิปผมก็ได้นึกออกว่าเราจะทำคลิปอะไรดี เอ๊ก็ว่าอยู่ มัน มันมีแค่หนึ่งคลิปใช่ไหมครับ ที่เป็นอัลโลเจ้า อ่า ใช่ครับ มี มี มีแค่อัลโลนะครับ ในเกม Prehistoria Dinosaur Survival นั่นเองครับ ไม่รู้นะว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ Prehistoria Dinosaur Survival นะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นกันเลยนะครับ เห็นว่ามันมีอัปเดตด้วยนะครับ นี่นะครับ อัปเดตอัปเดตแรกก็น่าจะเป็น อ่า หน้าเมนูนะครับ ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามานะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ผมก็ได้ตั้งชื่อไว้แล้วนะครับ จะอโล ชื่อว่าไทเลอร์นะครับ แต่พาราซอตัวนี้ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวตั้งชื่อให้เลยแล้วกัน ชื่ออะไรเดีย ชื่อพลอยแล้วกัน พลอย น้องพลอยนะ อ่า น้องพลอย เป็นตัวเมีย ตัวเมียนี่ อันนี้อะไร นีออน วู้ เฮ้ย เรืองแสงได้ด้วย เฮ้ย อัพดิ เฮ้ย สวยอยู่นะ เรืองแสงแบบนี้ เอาปากประมาณไหนดี เอ่อ โอเค ปากประมาณนี้นะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมต้อง เดี๋ยวผมตัดคลิปก่อนนะครับ เพราะว่าการแต่งสีมันอาจจะใช้เวลานานอยู่พอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมแต่งสีแป๊บนึงนะครับ โอ้ยแล้วนะครับ ในสุดผมก็แต่งสีเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ สีก็ประมาณนี้นะครับ เลือกเพศ เพศหญิงนะ ไอ้ที่แบบว่าเรืองแสงอะไรพวกเนี้ย เขาบอกว่าใช้ game pass นะครับ นี่ ใช้ game pass นะครับ เพราะฉะนั้นผมไม่มี Robux ที่จะเติมนะครับ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ แล้วเราก็เล่นแบบเพียวๆไปก่อนแล้วครับ โอเคครับ อันนี้อะไร คำเตือน อ๋อ กด save โอเค ผม save เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา spawn เลยนะครับ นี่ อุอะโล โอ้ ใจเย็น เยอะๆ อย่านะ เจ้าโล โอ้โห อู้ อู้ ไปกัดด้วย ยังไม่ได้ทำทำอะไรเลย อู้ เดี๋ยวเดี๋ยว สู้ อื้อ อื้อ เอ้ย เอ้ย ตบทีนึง ตบ ต้องตบตรงหัวใช่ไหม ถึงมี damage แรง เนี่ย เข้าทีละร้อยเลย เนี่ย เนี่ย โอ้โห แสดงว่าอัปเดตใหม่นะครับ มี damage การตี การตีจุดอ่อนด้วยนะครับ การตีจุดแข็งด้วยนะครับ นี่ ถ้าเราตีหาง damage จะเบา แต่ถ้าตีตรงหัวก็น่าจะแรงอยู่นะครับ นี่ครับ โอ้โห สองตัวไปดีกว่า เดี๋ยวโดนลุม โอ้ ยังไม่ได้ทันทำอะไรเลย นี่นะครับ หน้าตาของเจ้าพาราซอ ในตอนนี้นะครับ โอ้ ยูทาอีก เดี๋ยวหนีไปรีวิวที่อื่นก่อน เอ่อ ตรงนี้ก็น่าจะได้นะ เพราะยูทามันก็ไม่ตามมานะครับ ดีนะครับ เสียงร้องนะครับ เอ๊ะ ทำไมเมื่อกี้ไม่ได้ยินเสียง เมื่อกี้ยังได้ยินอยู่เลย ดีนะครับ เสียงที่หนึ่งนะครับ เสียงสอง เสียงสามนะครับ มีเสียงบั๊กอีกแล้ว เสียงสี่ก็ประมาณนี้นะครับ เสียงห้าไม่มีแล้วเนาะ เออว่าไงเจ้ายูทา มันขู่ โอ้ อย่าเชียว นี่นะครับ แล้วเราก็นั่งกินอาหารอยู่ตรงนี้นะครับ อุ้ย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  โอ้ยยูท่ายูท่ายูท่า อุ้ยนี่กระทืบกระทืบกระทืบโอ้โดนลุม กระทืบ นี่นี่นี่ต้องตีตรงบริเวณหัว นี่นะครับ มันถึงจะโดน นี่ อัปเดตนี้ก็ใช้ได้อยู่นะครับ โอ้ ทำไมเหมือนทำไมเหมือนรู้สึกว่าตีเขาไม่เข้าเลยอ่ะ นี่ไง นี่นี่นี่ นี่ โดดโดด นี่ นี่นี่ อย่าทำร้ายเหรอ นี่ ตายหนึ่งตัว อือออกไป โอ้โห มันสู้ อืมเราสวนกลับได้เลย เราไม่ต้องกลัวมันแล้ว เรียบร้อยตาย ตายทั้งคู่ นี่นั่ง นั่งได้เลย มันจะได้เพิ่มสตามิน่า และถ้านอน แถวนี้ไปนะครับ นี้ผลอะไรก็ไม่รู้ อืม ตรงภูเขานั้นผมยังไม่เคยเห็นเลยนะ เดี๋ยวผมลองไปสำรวจก่อนนะครับ อย่าเที่ยวนะ อย่านะอโล ขึ้น โอ้ ตรงนี้เป็นทางขึ้น ค่อยๆขึ้นนะครับ แล้วตรงนี้มีบ่อน้ำ แต่จะดื่มไม่ได้นะ ไม่น่าจะใช้น้ำสะอาด อ๋อ นี่ไง ดื่มได้แล้วครับ เมื่อกี้ตื่นใช่ไหม ถึง ถึงดื่มไม่ได้ ดีนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า นี่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปทำปกซะหน่อยนะ เอาปกไหนดี ประมาณนี้ไหม ตัว อี มันขึ้นน่ะ เดี๋ยว โอ้ เดี๋ยว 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 ขยับมาตรงไหนดี เดี๋ยวทำปกนี่ ประมาณนี้ไหม นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวยาบัง อ่า ประมาณนี้เนาะ ทำปกประมาณนี้ เฮ้ย เดี๋ยว ลุกขึ้น โอเค โอ้ ตรงนู้นเป็นป่านะครับ เป็นป่าเรดวูด น่าจะเป็นป่าเรดวูดนะครับ ตรงนู้นมีสไตลาโคด้วย ต้น ต้นนี้กินได้ไหม เรากินต้นนี้ไม่ได้ โอเค กระโดด นี่เจ้าสไตลาโค หวัดดี เฮ้ย อะไรอะ ลูกสนเหรอ ลูกสนใช่ไหม อ๋อ ใช่ ลูกสน เป็นของขอบฉากนะครับ มี damage ตกจากที่สูงหรือยัง โอเค เหมือนจะยังนะครับ ถ้ามีนี่ก็มันอยู่นะครับ สมจริง โอ้ เออ หรือไปน้องว่ามันไม่มี <laughs> ก็พูดอยู่ <laughs> ไม่ต้องระแวง โอ้ น้ำเขียวเลย ตะไคร่น้ำปะเนี่ย กินได้ไหม โอเคนะครับ กินได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองสำรวจอยู่แถวๆนี้นะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ที่เขาอัปเดตมา อันนี้น่าป่านี้น่าจะอัปเดตมาใหม่นะครับ และตรงข้างหน้าในอนาคตเขาอาจจะอัปเดตบึงก็ได้นะครับ โอ้ ตรงนั้นคืออะไรงั้นหรือ มันจะเป็น Easter egg อะไรสักอย่าง เดี๋ยวผมขอกินก่อน เปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บค่อยๆลง อันนี้อะไรอะ หิน อันนี้คือหิน เฮ้ย นี่สไปโนนี่ อ๋อ ในอนาคตเขาอาจจะเอาสไปโนเข้ามาก็ได้ แต่ทำไมสไปโนตัวเล็กจัง ปกติตัวมันใหญ่กว่าพาราซออีกนะ นี่นะครับ ในอนาคตเขาเขาออกแบบร่างของเจ้าสไปโนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นเจ้าไมโครแรปเตอร์นะครับ และก็ตัวที่คอยาวๆอยู่ก็จะเป็นเซอโรพอดขนาดใหญ่นะครับ แต่ยังไม่ระบุชื่อนะว่าเป็นของตัวอะไรนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ ตื่นเต้นนะอยากอยากให้เขาเอาสไปโนเข้ามา ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องไปแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะครับ
Adrenaline, yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah.